อรุณสวัสดิ์ค่ะ Good morning. Welcome to English Fun with พี่อุ้ยอ้ายค่ะ และเช้านี้เราจะมาเรียนคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเวลา หรือภาษาอังกฤษคือ time time แปลว่าเวลาค่ะ เรามาดูศัพท์คำแรกกันเลยค่ะ ศัพท์คำแรกคือ sunrise sunrise แปลว่าพระอาทิตย์ขึ้นค่ะ พอมีพระอาทิตย์ขึ้นก็ต้องมีพระอาทิตย์ตก นั่นคือ sunset sunset แปลว่าพระอาทิตย์ตกค่ะ ต่อกันเลยนะคะคือ morning morning แปลว่าตอนเช้าค่ะ พอมีตอนเช้าก็ต้องมีตอนบ่าย นั่นคือ afternoon afternoon แปลว่าตอนบ่ายค่ะ แล้วมีน้องๆ คนไหนรู้ไหมคะว่าตอนหัวค่ำภาษาอังกฤษคืออะไร ตอนหัวค่ำหรือ evening evening แปลว่าตอนหัวค่ำค่ะ และคำสุดท้ายในหมวดหมู่ของเวลานั่นคือ night time night time แปลว่าตอนกลางคืนค่ะ และก่อนจากกันวันนี้นะคะ ประโยคสั้นๆ ที่พี่อ้ายนำมาฝากคือประโยคที่ว่า Do you have the time? Do you have the time? ซึ่งแปลว่า ตอนนี้กี่โมงแล้ว เพราะฉะนั้นน้องๆ ลองเอาไปใช้ดูนะคะ And that's it for today และเราเจอกันใหม่คราวหน้าค่ะ บ๊ายบาย